สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ เพลย์ลิสต์ ชุดนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องการประมวลผลข้อมูลเรดาร์นะครับ โดยใช้ภาษา Python นะฮะทีนี้เราก็ใช้ library ตัวหนึ่งที่ชื่อ wradlib นะครับ wradlib ซึ่งเป็น library ที่ถูกพัฒนาโดยกลุ่มนักวิจัยนะในประเทศเยอรมันนะเราจะมาเรียนรู้ตัวนี้กัน แต่ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่สำคัญในการใช้ library ตัวนี้เนี่ยนะเราจะต้องเอใช้ภาษา Python นะครับ โดยที่จะต้องผ่านไอตัวตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ไอ ดี อี ไอ ดี อี เนี่ยเป็นเครื่องมือนะครับ เป็นชื่อของเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาโค้ดต่างๆนะ แต่ทีนี้มันก็มีหลายเครื่องมือนะ เครื่องมือที่สำคัญนั่นก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Jupyter ที่เราจะใช้กันตอนนี้นะฮะ แต่ทีนี้มันก็จะมี Spyder นะครับ อีกเครื่องมือนึงนะ แล้วก็สองตัวเนี่ยสามารถที่จะ install ผ่าน Anaconda ได้นะครับ เราจะมารู้กันว่า Anaconda คืออะไรนะครับ ทีนี้ผู้ที่จะผ่านมามาจนถึงการเรียนรู้นะครับในส่วนของ playlist นี้ได้เนี่ยนะผมแนะนำเลยนะครับ จะต้องเข้าไปศึกษานะครับในส่วนของ channel ตัวนี้นะครับ Nattapon GEONU แล้วก็จะมีการสอนเรดาร์ตรวจอากาศทางอุตุนิยมวิทยา ซึ่งใช้โปรแกรม ไอ ดี วี ซึ่งพัฒนาโดย โนอา นะครับ หน่วยงานของอเมริกานะ แล้วทีนี้พอเข้าไปเนี่ยใน playlist นะครับ ก็จะพบว่ามันจะมีบรรยายหัวข้อบรรยายอยู่จนถึงแลบปฏิบัตินะครับ ไปจนถึงซอฟการใช้ซอฟต์แวร์ ไอ ดี วี ซึ่งเป็นแบบคลิกอย่างเดียวนะ เราก็จะสามารถวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็เข้าใจโครงสร้างข้อมูลเรดาร์ได้ก่อนที่จะมาถึง playlist ที่ผมกำลังจะอัดต่อไปนี้ที่ที่กำลังอัดอยู่เนี่ยนะครับ ทีนี้ <coughs> เนื้อหาเหล่านี้นะครับ ถ้าผู้สนใจนะครับในเรื่องทฤษฎีสามารถเข้าไปอ่านหรือว่าหาซื้อได้ในหนังสือหาดูได้นะครับ ในหนังสือเรดาร์ตรวจอากาศทางอุตุนิยมวิทยา ซึ่งผมเป็นผู้เรียบเรียงนะครับ จัดจำหน่ายโดยศูนย์หนังสือจุฬาซึ่งมีทั้งแบบอีบุ๊กแล้วก็แบบหนังสือจริงนะครับ ตอนนี้เขาก็ลดราคาอยู่นะครับทีนี้เราลองมาดูกันว่าไอ้ wradlib เนี่ยคืออะไรนะครับ wradlib เนี่ยถ้าเราเข้าไปนะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์คำว่า wradlib ตัวนี้แล้วก็มันก็จะขึ้นมาใน Google นะครับ ขึ้นมาใน Google ให้เรา wradlib นะ wradlib คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น Open Source Library นะครับ ซึ่งในการอัดใน Channel ผมเนี่ยนะครับ ในการสอนเนี่ย ผมต้องการใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็น Open Source หมด ซึ่งฟรี แล้วก็ข้อมูลเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ทีนี้ข้อมูล เรดาร์เนี่ยอย่างที่กล่าวไปใน ซีรีส์ในเรื่องการบรรยายเรื่องเรดาร์ตรวจอากาศนะครับซีรีส์ที่ผ่านมาเนี่ย โอเคข้อมูลในประเทศไทยเนี่ยเราดาวน์โหลดยังไม่ได้นะครับในเรื่องของข้อมูลดิบ แต่ว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ตรงนี้ได้ถ้าเรามีความสามารถปุ๊บเราสามารถ พัฒนาต่อในเรื่องของการศึกษาการวิจัยการเอาไปใช้งานจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงาน ทุกตัวอย่างอย่างกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยใช้เยอะอยู่แล้วนะครับ กรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับกรมชลประทานนะครับ อันเนี้ยเป็นต้นนะครับแล้วยังมีอย่างซับน้ำสถาบัน ซับน้ำอีกนะครับ ทีนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ตรงนี้คือซอฟต์แวร์ แบบรหัสเปิดนะครับ Open Source Library ซึ่ง เราจะสามารถจัดการข้อมูลเรดาร์ได้มากกว่า ไอ ดี วี นะครับโปรแกรม ไอ ดี วี เนี่ยที่เคยกล่าวไปนะครับเคยสอนไปเนี่ย เรามาวิเคราะห์ได้วิเคราะห์ข้อมูลได้หรือ ดับเบิลยู ซี ที ซึ่งเคยสอนไปเช่นกันนะครับใน YouTube ตรงนี้ที่สามารถแปลงข้อมูลเรดาร์ไปสู่ข้อมูล จี เอส เนี่ย นะตัวนั้นก็เป็นเหมือนกับสะพานที่จะเชื่อมระหว่าง เรดาร์กับ จี เอส แต่ทีนี้ ในการทำงานจริงๆนะครับที่ผมเคยทำมาผ่านงานวิจัยมาตีพิมพ์ในระดับ Scopus หรือ ไอ เอส ไอ เนี่ย ซอฟต์แวร์รหัสเปิด พวกนี้นะครับยกตัวอย่างในที่นี้ก็คือ wradlib เนี่ย มันจะทำอะไรจัดการข้อมูล Big Data ได้ง่ายกว่านะครับเนื่องจากข้อมูลเรดาร์เนี่ยเป็นข้อมูลขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเราจะเอามาทำการ Visualization นะครับหรือว่าจะทำการสร้างแผนที่ฝนประมาณค่าจากเรดาร์ แล้วก็ปรับแก้ Rainfall Adjustment นะครับ หรือว่าการ Classify นะครับหยาดน้ำฟ้า นะอันนี้ก็ทำได้นะครับทำได้หมดทีนี้ยกตัวอย่างถ้าเราเข้าตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเข้าไปดูนะครับโค้ด source code เขาได้นะ อย่างตัวเนี้ยนะในงานวิจัยผมก็เอาไปใช้ในเรื่องของการ วิเคราะห์การบดบัง นะครับ beam ที่ถูกบดบังโดยภูมิประเทศนะครับหรือว่า beam blockage นะ เราก็สามารถใช้ซอฟต์แวร์เขาได้นะครับใน library นี้เลย ทีนี้ การใช้งานนะครับ ในส่วนของเบื้องต้นอย่างเช่น visualization เนี่ย เราสามารถพลอตภาพ อย่างง่ายได้นะครับ นะพลอตพลอตภาพอ่า นะเอ่อ อย่างตัวพอตตัวนี้นะพอตตัวนี้อ่ะ พอตแบบ grid นะครับพอตข้อมูลแบบ grid พอตข้อมูลแบบแนว รัศมีนะครับหรือ polar data หรือพวก ตรงเนี้ยเราสามารถใช้ซอฟต์แวร์เหล่านี้ได้นะครับแต่ทีนี้เครื่องมือนะครับ ถ้านิสิตจะใช้นะครับหรือผู้สนใจจะใช้เนี่ย สามารถที่จะใช้เครื่องมือ เหล่านี้ได้เนี่ย เราจะต้อง ทำการลงโปรแกรมติดตั้งโปรแกรมนะครับ ก่อนนะการติดตั้งโปรแกรมเนี่ย นั่นแหละคือจุดที่ยากลำบากสำหรับนิสิตโดยเฉพาะนิสิตภูมิศาสตร์ นะที่ผมรับผิดชอบอยู่เนี่ยนะครับผมเคยนำไปสอนแล้วก็ตรงเนี้ยมีการติดขัดมากเนื่องจากว่ามันต้อง ใช้ พวกคำสั่งนะครับพิมพ์คำสั่งเข้าไปพิมพ์โค้ดเข้าไปอย่างเงี้ย นะแต่นี้ผมจะทำให้มันง่ายขึ้นนะครับจาก playlist ต่อไปนี้ playlist เนี้ยก็จะมีหลายๆวิดีโอนะครับซึ่งจะสอนตั้งแต่การลงโปรแกรมการใช้งานนะ ทีนี้เราเราลองมาดูหน่อยว่าเออไอ <coughs> โปรแกรมที่ผมพูดเนี่ย นะครับมันคืออะไรอย่าง wradlib คืออะไร Spider คืออะไร Jupyter คืออะไร อย่าง Jupyter นะครับเอา Jupyter ก่อน Jupyter ตรงนี้ นะครับก็อันนี้ก็เป็นหน้าตา Explorer ธรรมดานะครับอย่างเช่นถ้าผมกดตรงนี้เข้าไป ตัวเนี้ยคือ ไอ ดี อี ตัวหนึ่งนะครับ ไอ ดี อี ตัวหนึ่ง ไอ ดี อี เนี่ยใช้ในการพัฒนาโค้ดนะครับแต่ทีนี้ Jupyter เนี่ยเป็น Interactive Interactive หมายความว่าอะไรหมายความว่าเราสามารถที่จะ run นะครับพัฒนาแล้วก็ run ได้เลยนะครับอย่างเช่นตรงนี้ผมกด Shift Control นะครับ กด Shift Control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  ก็สามารถที่จะพลอตภาพ นะครับพลอตภาพเหล่านี้ ได้เลยนะครับโดยใช้โค้ดด้านบนแล้วก็ให้ผลด้านล่างโอเคเดี๋ยวผมจะมาอธิบายต่อไปนะครับในวิดีโอถัดๆไป ไอ ดี อี นะครับเขาบอกว่าเป็นเครื่องมือเราก็ search เลยนะครับเป็นเครื่องมืออะไรนะก็เป็นทางด้านการนักพัฒนาโปรแกรมนะครับแต่นี้ นักภูมิศาสตร์เนี่ย นะครับก็เข้าไปใกล้ในจุดนี้เยอะมากแล้วนะครับมีนักภูมิศาสตร์ที่ผันที่พัฒนาต่อยอดเป็นนักภูมิสารสนเทศนะ แล้วก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือเหล่านี้นะแต่ผมจะพูด ในซีรีส์เหล่านี้พูดให้กับนิสิตที่เสมือนกับว่าเขายังไม่รู้ว่า ไอ ดี อี คืออะไรนะครับ เเราก็จะมาพูดตรงนี้กันนะครับสอนอย่างง่ายๆนะครับถ้าเรา search ไอ ดี อี อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่า ไอ ดี อี คืออะไร นะครับแล้ว ไอ ดี อี เนี่ยมันมีเยอะมากเลยก็คือมีหลายโปรแกรมนั่นเองที่สามารถที่จะนำมาพัฒนา โค้ดของเราได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมพูดเฉพาะ Python นะครับ PyCharm Python เนี่ยแต่ว่ามันก็สามารถใช้ภาษาอื่นได้ด้วยนะครับ พวก JavaScript J O JSON พวกภาษา C อะไรพวกเนี้ยก็ใช้พวก เหล่านี้ได้นะครับ แล้วก็พวก ตรงนี้นะฮะ Microsoft Visual Studio เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ผมก็เคยใช้ อันนี้ก็ดีนะครับ PyCharm ก็ดีนะครับ เคยใช้ PyCharm เนี่ยก็เป็น Python นะครับ ทีนี้ ผมพูด Jupyter ไปละ ทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งนะ Jupyter ตรงเมื่อกี้มันสามารถดึง Library wradlib มาใช้ได้นะครับ แต่ทีนี้ เรามาดูอีกตัวหนึ่งคือ Spyder นะครับ Spyder ก็เป็น ไอ ดี อี ตัวหนึ่ง แต่ทีนี้เราเวลาเราพัฒนาโค้ดเนี่ย เราสามารถพัฒนาใน Spyder ได้ ส่วนใหญ่โค้ดที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้พัฒนาใน Spyder แต่ถ้าเป็น Jupyter ที่พูดเมื่อกี้เนี่ยนะ มันจะสามารถใช้ในการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี แล้วก็สาธิตให้เห็น Interactive ได้นะครับ แต่ เวลาเขียนโค้ดเนี่ย ผมมาเขียนใน Spyder เวลาพัฒนานะครับ ในการประมวลผลข้อมูลของตัวเองของเรดาร์พวกนี้นะ เราก็สามารถ import library มาได้ แต่การที่จะ import library ตรงนี้ import wradlib library wradlib ที่เราจะพูดนะครับ มาได้เนี่ยนะ เราจะต้องทำการติดตั้งก่อนนะครับ ติดตั้ง ในนี้เราจะมาสอนการติดตั้ง wradlib ซึ่งมันจะมีทริคต่างๆที่จะจะจะต้องมาติดตั้งอยู่นะครับ โอเค อันนี้คือ คือคือตัวที่เราสามารถที่จะเล่นได้นะครับ wradlib ใน Spyder ทีนี้ <coughs> มีอีกอันหนึ่งคือ ก่อนที่เราจะใช้ Spyder กับ Jupyter ได้เนี่ย เราจะต้องมี ลง Anaconda นะครับ ลง Anaconda Anaconda ก็คือเป็นแพ็กเกจซอฟต์แวร์เลยที่ที่รวม ไอ ดี อี ไว้ นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ เออมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เออ อันนี้มัน initialize นะครับ ไอตัว Anaconda เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญนะครับ ตัวที่สำคัญเลยที่ ผู้ใช้งาน หน้าใหม่เนี่ยนะครับ สามารถที่จะลง ซอฟต์แวร์นี้แล้วก็สามารถที่จะเลือกใช้ ไอ ดี อี ที่อยู่ข้างในเนี่ยได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม R โปรแกรม Python อะไรเงี้ยก็อยู่ในนั้นหมดนะครับ ทีนี้เวลาเวลาเปิดนะครับ มันก็จะมี <coughs> หน้าตาตรงนี้ออกมานะ ตรงนี้มันจะเป็น Anaconda Navigator อันนี้ออกมาละนะครับ Spyder ก็สามารถ launch ตรงนี้ได้ คือเปิดตรงนี้ได้ นะครับ หรืออาจจะ Jupyter ก็เปิดตรงนี้ได้ อ่าหรือจะเป็นอันอื่นๆนะครับ เราก็เปิดมาได้อย่างพวกโปรแกรม R เนี่ยแต่ต้อง install ก่อน R Studio นะครับ ทีนี้ เรา เป้าหมายของเราก็คือเราต้องการจะใช้ wradlib ซึ่งเป็นภาษา ซึ่งเขียนพัฒนาโดย Python โดยผ่าน Jupyter นะครับ Jupyter เป็นหลักนะครับในใน playlist นี้ ทีนี้ถามว่าถ้าคนเรียน เพลย์ลิสต์ นี้จะได้เรียนอะไรบ้างนะครับ นะ นะ โอเค นะนิสิตก็จะได้เรียนในเรื่องของ wradlib คืออะไร การลงโปรแกรมนะครับ Anaconda นะ Anaconda ลงไม่ยากนะครับ แล้วก็ Spyder กับ Jupyter ก็อยู่ใน Anaconda แต่จะทำยังไงให้ไอตัว Spyder กับ Jupyter เนี่ยรู้จัก wradlib ซึ่งเป็น library open source ทางด้าน Radar เนี่ยที่อยู่ข้างนอก ที่เราจะต้อง install จะลงยังไงนะครับ เราจะลงโปรแกรมโดย Conda แต่เราจะต้องสร้าง new environment มาก่อน อันนี้ฟังไว้ก่อนนะครับ มันอาจจะเป็นศัพท์ใหม่ๆสำหรับนิสิตที่ ที่อาจจะฟังแล้วมันดูยุ่งยาก นะครับ แต่ผมจะบอกเทคนิคขั้นตอน แล้วก็สไลด์ผมจะให้ไปในใต้ description พวก Data ต่างๆ จะมีให้หมดนะครับ เพื่อให้นิสิตได้ลองทำและผู้สนใจนะครับ การลงโปรแกรม wradlib เนี่ยเรา จะมาดูกัน โอเค อันนี้ผมก็ แนะนำตัวนะฮะ อันนี้หนังสือเรดาร์อุตุนิยมวิทยานะครับ แล้วก็ YouTube ช่อง YouTube ของผมก็ Nattapon GEONU เนี่ยนะครับ ก็ใครสนใจก็เข้าไปดูก็มีหลากหลายนะครับ มีทั้งการพัฒนา คิว จี เอส โดยใช้ Py PyQGIS แล้วก็พวกโปรแกรม Snap ต่างๆนะ Snap ที่ใช้ในการประมวลผล Sentinel นะครับ แล้วก็ แต่ว่ามันมีพวกที่ผมสอนไว้แต่ว่าผมไม่ได้ publish อยู่ ซึ่งเป็น teaching ภายในมหาลัยนะครับ ภูมิศาสตร์มนเรศวรเนี่ย แล้วก็จากนั้นก็มี Google Earth Engine นะครับ ซึ่งซึ่ง เป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้จริง อันนี้ขอฝากไว้ว่าหลักสูตรภูมิสารสนเทศศาสตร์นะครับป.โทเนี่ยนะครับ อันนี้ผมก็เป็นผู้ดูแลนะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาเรียนได้ก็ เนี่ยนะครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างเนี่ยนะฮะ ก็สามารถที่จะเข้าไปสมัครเรียนได้ที่ graduate dot n u dot a c dot t h นะครับ ค่าเทอมก็ สองหมื่น เอง มีทั้งเรียน coursework แล้วก็วิจัยอย่างเดียวก็มีนะครับ สอง ปีจบ โอเค อันนี้ก็เป็น ซี วี ของผมก็กดเข้าไปดูได้ แล้วก็สามารถดาวน์โหลด ได้ใน ที่มันเป็น Open Access นะครับ สิ่งที่ต้องเรียนก็คือเรียนเรดาร์ตรวจอากาศเบื้องต้นก่อนนะครับ ตรงนี้ นะ โอเค แล้ว นอกจากนั้นนะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดู เออ อันนี้มัน เอามาให้ดูว่า อ่ะ อันนี้ก็เป็น PowerPoint อันที่สองนะครับ ที่เตรียมไว้ ก็ PowerPoint อันที่สองเนี่ย PowerPoint แรกเนี่ยที่พูดไปจะเป็นเรื่องการลงโปรแกรมหมดเลย แต่ PowerPoint อันที่สองเนี่ยนะครับเราจะพูดถึงเรื่อง การสอน Python นะครับไม่ต้องตกใจว่าตัวเองไม่รู้ภาษา Python แล้วจะใช้งานในเบื้องต้นไม่ได้ ในเบื้องต้นน่ะได้นะครับ ถ้าผมถ้าเรียนจากตรงนี้ ใช้ภาษา Python แบบคนไม่รู้เรื่องเลย นะ ทีนี้ถ้าเรียนปุ๊บเราสนใจก็กลับไปเรียนภาษา Python แบบจริงจัง ซึ่งผมก็จะมีลิงก์ให้ของอาจารย์ประเสริฐนะครับที่จุฬานะท่านสอนดีมากแล้วผมก็เรียนกับท่านนะครับเป็นลูกศิษย์ท่านนั่นแหละ แล้วก็ผมจะสอนในการพล็อตข้อมูลนะครับก็เอาโค้ดมาโค้ดของเขาเอาตัวอย่างของเขามา เพราะอะไรเอาตัวอย่างของเขาตัวอย่างของเราก็มีหมายถึงว่าภาพที่ผมทำวิจัยก็มีแต่ผมต้องการ เอาข้อมูลของเขาซึ่งเป็นข้อมูลมาตรฐานซึ่ง support กับ ซอฟต์แวร์ของเขาก่อน นะครับ แล้วถามว่าอ้าวแล้วข้อมูลของเราไม่ support wradlib support ครับผมทำวิจัยมาแล้วตีพิมพ์มาแล้วในระดับนานาชาติก็ใช้ wradlib เนี่ยหลาย paper แล้วนะครับใน Scopus แต่ผมต้องการ ให้นิสิตเนี่ยเข้าใจถึงกระบวนการนะครับถ้าถ้าเข้าใจถึงกระบวนการโค้ดของเขาซอฟต์แวร์ ข้อมูลของเขา แล้วเราทำได้เราก็มาดัดแปลงกับข้อมูลของเราแล้วศึกษาปรากฏการณ์นะครับ อ่า โอเค นะครับเราจะมาความเข้าใจการประมาณค่าฝนจากข้อมูลเรดาร์นะครับการแปลงค่าฝนการคำนวณการบดบังของลำบีมอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย เราก็จะมาเรียนตรงนี้หมดโอเค ใน คลิปต่อไปผมก็จะสอนในเรื่องของ การลงโปรแกรมนะครับ เพลย์ลิสต์นี้จะเน้นในเรื่องของปฏิบัติซะเยอะนะครับก็น่าจะสนุกไม่ ไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะครับโอเคครับเจอกัน คลิป